วันนี้มาดูช่างเต่าเซาะแผ่นกันนะครับ ก่อนอื่นเราตัดแผ่นให้ได้ตามขนาดเรา ที่เราต้องการจะใช้นะครับ ตัวนี้เราจะ ทำบังไฟห้าเซนนะครับ แต่ต้องการความสูงอยู่ สามสิบ สามสิบ เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเราตัดแผ่นมาเลย สามสิบห้า เซน พอพับแผ่นห้าเซนแล้วข้างบนเหลือ สามสิบ จะได้ไม่ต้องไปตัดนะครับ เวลาเราเวลาไปใส่ข้างบนมันจะพอดี พอเสร็จแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็วัด วัด มาเก้าเซน เก้าเซนครึ่งนะครับ ทำไมเราถึงวัดเก้าเซนครึ่งมาดูกันครับ ตัว trimmer ตัวนี้นะครับ ศูนย์กลางจากนี่มาหามาหากลางดอก มากลางดอกมันจะอยู่สี่เซนครึ่งนะครับ ศูนย์กลางมันจะอยู่สี่เซนครึ่งปุ๊บ ถ้าเราจะทำตัวนี้ห้าเซน เราก็ต้องเผื่อ เผื่อตัวนี้ออกไปสี่เซนครึ่งนะครับ เพื่อจะ เพื่อจะให้ ตัดขอบ trimmer ออก แล้วเราก็จะ เดินเดิน trimmer ไปเลย มันจะได้ห้าเซนพอดีนะครับ ก่อนจะเซาะต้องวัดเผื่อสี่เซนครึ่งทุกครั้งนะครับ ไม่ไม่ว่า trimmer คนรุ่นไหนก็ต้องวัดศูนย์กลาง trimmer ดูก่อนนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยตั้ง พอเสร็จแล้วก็เริ่มเซาะแบบนี้เลยนะครับ ตอนเซาะตอนแรกมันจะฝืดๆหน่อยนะครับ ฝืดแบบนี้ แล้วควรจะลากกลับแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำให้ ขอบตัวนี้มันเสมอกันนะครับ ตอนเราลากมาตอนแรกมันอาจจะ อาจจะชนไม่ค่อยลื่นนะครับ มันจะทำให้ร่องตัวนี้ ร่องตัวนี้ออกไม่เสมอกัน เราควรลากกลับไปอีกเที่ยวหนึ่ง พอลากกลับเสร็จแล้วก็ ถอดออกนะครับ พอช่างเราถอดออกแล้วก็ เคาะดูก่อนนะครับ เคาะให้ฝุ่นออกให้หมดแล้วก็ แล้วก็เช็คดูว่าได้ฉากหรือเปล่า ถึง เช็คดูว่าได้ฉากหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ฮะ พอได้ฉากแล้วที่เหลือเราก็ ทำความสะอาดแล้วก็ใส่กาวลาเท็กซ์ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็ใช้งานได้เลยถ้าไม่ตั้งทิ้งไว้ก็หยอดกาวเสร็จแล้วก็ขึ้นยิง ยิงเลยนะครับมันก็ล็อกล็อกกับโครงเราเดี๋ยวมันก็แข็งของเขาเอง พอเสร็จแล้วก็ เอาขึ้นไปติดตั้งได้เลยนะครับพอขึ้นติดตั้งเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะเซาะแผ่นแล้วผมจะใส่ทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นแบบนี้นะครับ เวลานั้นขอบมันก็จะตรง ตรงแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาฉาบนะครับเพราะเวลากาวลาเท็กซ์เรายึดติดกับตัวแผ่นแล้วมันจะแน่นมาก มากครับแน่นกว่าฉาบอีก เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับมันจะเป็นร่องตรงเวลาเราฉาบเก็บมุมเก็บอะไรเสร็จแล้วมันก็จะดูเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เซาะได้หลายแบบนะครับเซาะได้สองชั้นสามชั้นก็เซาะได้นะครับแล้วแต่เราจะปรับ ปรับตัวแบบเซาะของเรายังไงแต่มันเซาะได้หมดนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับตอนนี้ช่างเรากำลังทำโพรงกัน ข้างบนกันอีกหลุมหนึ่ง มันมีสี่ห้าหลุมแล้วก็มีรางมาอันเดียวเราไล่ทำไปทีละหลุมละหลุมไปก่อนแล้วคน คนซ้อก็จะอยู่ข้างล่างคือวัดมาทีละตัวทีละตัวแล้วให้ช่างข้างบนขึ้นติดติดตั้งอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับงานเรา ดูดูครับ พวกเจาะพุกนำก็จะเจาะพุกนำนะครับ ครับผม